คำถามนี้โค้ชชะเอมมั่นใจเลยว่า เพื่อนๆหลายคน เคยตกอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วก็เจอบ่อยมากๆนะคะ คือเราจะแก้ยังไงดี ส่งที่อยู่และบัตรประชาชน
ไปแล้ว
ความจริงคือส่งที่อยู่แล้วก็บัตรประชาชนไปให้ผู้ชายที่คิดว่าเป็นสแกมเมอร์หรืออาจจะมารู้ภายหลังว่าเขาเป็นสแกมเมอร์แล้ว คือความเป็นจริงเนาะเมื่อเราส่งไปแล้วอะ มันทำอะไรไม่ได้ จริงๆ แต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นมีใครได้รับผลกระทบอะไร ดังนั้นนะคะ ทางที่ดีคือ ไม่ต้องไปคิดมาก อะไรที่ได้ทำไปแล้ว ตัดสินใจผิดพลาดไปแล้ว ช่างมัน มาโฟกัสปัจจุบันว่า ถ้าคนต่อไปที่เราคุยเราจะต้องดูดีๆ เราจะต้องไม่อะไรส่งข้อมูลส่วนตัวเราให้เขา นะคะ โอเคไหมคะ เพราะเรื่องที่ผ่านไปแล้วอะ ก็คือให้มันผ่านไปเถอะ เราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ดังนั้นโฟกัสกับปัจจุบันแล้วก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เป็นการดียิ่งขึ้นค่ะ